อวัยวะที่สำคัญที่สุดในร่างกายคือสายตารองลงมาก็คือข้อเข่าค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องเติมวุ้นให้กับสายตาและข้อเข่าตลอดเวลาเลย เพราะว่าสิ่งสำคัญก็คือต้องคอยเติมให้เขาตลอด วันนี้หากสายตาและข้อเข่าเราเสื่อม หรือว่าต้องเปลี่ยนใหม่ ก็ไม่ได้ดีเท่ากับอันเดิมของเขาที่มีมากับร่างกาย เราจึงจำเป็นต้องบำรุงและดูแลเสมอค่ะทุกคนนะคะ และก็สิ่งหนึ่งก็คือร่างกายเราเนี่ยต้องการระบบไหลเวียนของเลือดด้วยนะคะ ที่แม่เล็กกินอยู่นี้ก็คือคอลลาเจน FIR ค่ะ ช่วยในการไหลเวียนของเลือดได้ดีด้วยนะคะ วันนี้ร่างกายเสื่อมตลอดเวลา ต้องหาสิ่งมาชดเชยให้เขาชะลอการเสื่อมช้าลงไปค่ะนะคะ ดีกว่าเปลี่ยนอะไหล่ เพราะเปลี่ยนอะไหล่ยังไงก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าข้อเข่าและสายตาก็ไม่ได้มาเหมือนเดิม วันนี้ดื่มกันเถอะค่ะ